อัปเดตผลงานหน่อยลูกอ่ะเป็นเรื่องนี้จะมีอะไรไหมฮะให้แฟนๆได้ดูฮะ
ครับผม อัปเดตผลงานก็ตอนนี้จริงมี on air ครับทุกวันพุธนะครับก็บ้านหลอน on Sale ครับผมก็เวลา สองทุ่มครึ่ง ทาง GMM 25ครับทุกวันพุธก็เมื่อวัน วันนี้วันที่เท่าไหร่
วันนี้24ลูก
24เมื่อวาน23 23เป็น EP 9ครับผมก็เดี๋ยวอาทิตย์หน้าจะเป็น EP ที่10นะครับมีทั้งหมด12 EP ครับก็ยังเหลืออีก3 EP ให้ติดตามกันด้วยครับผมก็
มัน
จ้า
จะมีความเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆไง
ใช่ตอนนี้ก็คือแบบตอนที่9แล้วก็คือตอนที่10 11 12เนี่ยคือมันก็จะเริ่มคลี่คลายปัญหาเริ่มเฉลยแล้วว่าใครจะแบบเป็นตัวร้ายใครทำอะไรไว้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ อะไรนะ ไม่มีอะไรครับ
เอาต่างประเทศมีอีกไหมเนี่ย
ต่างประเทศมีไปครับมีไปเรื่อยๆเลยครับก็เดี๋ยวล่าสุดพฤศจิกายนนี้ก็ไปจีนครับผมต้นเดือนแล้วก็มีธันวาไปมาเก๊าครับมกราไปญี่ปุ่นครับผมก็เป็น fan meet
เอา อันนี้คือเดี่ยวเหรอหรือว่าไปกับ
ไม่ครับไปกับเพื่อนๆด้วยแล้วก็ไปกับเตด้วยครับแล้วก็มีไปอิตาลีด้วยครับไปโรมครับใช่ก็เป็น fan meet ครับผม
ครับ
แต่ว่าไม่อยู่ไทยเลย
ไม่ได้อยู่ไทยเลย อยู่ครับเพราะว่าก็ยังมีถ่ายซีรีส์อยู่ด้วยครับผมก็เรื่องของทางโมโนครับผมชื่อเรื่องว่าคิดถึงจังตังอยู่ไหนครับผมก็ เปิดกล้องถ่ายไปประมาณ10คิวแล้วครับผมก็ใช้ประมาณ30คิวถึง40คิวครับเดี๋ยวคาดว่าแบบน่าจะได้ดูเร็วๆนี้ครับเพราะว่าตัดต่อเร็วอยู่ครับ
อย่างทุกครั้งที่ไปต่างประเทศ
จ๋า
เราตื่นเต้นหรือยังไงบ้างครับว่าแฟนๆที่นู่นเขาน่ารักยังไงบ้าง
ตื่นเต้นไหมเพราะว่าจริงคือการที่เราไปต่างประเทศคือ feel ของนิวนะนิวรู้สึกว่าเหมือนเราอ่ะไปเยือนเขาว่าปกติแล้วอ่ะเขาอ่ะการที่จะมาไทยหลายๆทีเนี่ยคือแบบไม่ได้ง่ายเพราะว่าเขาต้องแบบต้องแล้วมันมีการแบบซื้อตั๋วหรือว่าต้องแบบรอมีอีเวนต์หรือมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการที่เราแบบไปหาเขาที่นู่นเนี่ยมันจะเป็นการแบบว่าเขามีพื้นที่จัดอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็แบบจะได้เจอกันได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
มีชื่อแบบทางภาษาจีนหรือทางอะไรไหมครับเขาเรียกเราว่าอะไรครับ
อ๋อจริงๆมีชื่อจีนอยู่แล้วครับผมก็ชื่อเจิ้งหมิงซิงครับผมใช่
อ๋อ แปลว่า
เจิ้งคือแซ่ชื่อแซ่ครับแซ่แต้เนี่ยแหละครับคือแซ่เจิ้งครับผมแล้วก็หมิงซิงก็คือเป็นชื่อของตัวเองอาม่าตั้งให้ตั้งแต่เด็กอะไรเงี้ยมันคือแปลว่า
อ๋อ
feel ประมาณเหมือนแบบดวงดาวหรือว่าหัวใจที่บริสุทธิ์อะไรประมาณอย่างเงี้ยครับคือแบบ แปลไม่ค่อยถูกนะใช่ครับ
แต่ก็ไม่ค่อยมีใครใช้ใช่ไหมมีคนเรียกเราไหม
เจิ้งหมิงซิงก็คือจะส่วนมากก็จะเป็นคนชาวจีนครับผมที่แบบเรียก
เป็นแฟนอินเตอร์เรียก
ใช่คือเขาจะชอบเรียกชื่อจีนเรา
แล้วก็ดูความน่ารักกันแบบว่าของขวัญหรืออะไรบ้างครับเขาแบบว่าให้เราแล้วเราประทับใจรู้สึกประทับใจจังเลย
ของขวัญเหรอจริงๆก็มีให้มาเรื่อยๆนะครับแต่ว่าส่วนมากที่ให้มาแล้วก็จะ ชอบนั่งอ่านจดหมายเวลาแบบเก็บของอะไรเงี้ยก็จะแบบมีจดหมายสอดมานู่นนี่นั่นคือเขาจะชอบเขียนจดหมายให้อ่านใช่
จดหมายภาษาจีน
ใช่ โอ๊ยไม่ครับเดี๋ยวนี้ก็เป็นภาษาอังกฤษบ้างภาษาไทยอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวนี้เขาเรียนภาษาไทยใช่ครับ
อ๋อ ภาษาไทย เขาเรียนภาษาเพื่อคุณ
ใช่เพื่อเขียนเป็นจดหมายคือน่ารักมากคือแบบบางทีเขาเขียนว่าฉันอาจจะยังเขียนไม่เก่งเลยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแต่ว่าคือเห็นความตั้งใจครับเหมือนแบบเวลาที่เราแบบฝึกเขียนภาษาญี่ปุ่นภาษาเกาหลีหรือภาษาจีนหรืออะไรเราจะรู้เลยว่าเอ้ยมันเป็นลายมือที่แบบฝึกเขียนนะแต่คือเห็นความตั้งใจว่าแบบมันต้องยากมากนะมันไม่ใช่ภาษาบ้านเราเองอะไรอย่างเงี้ย
อ่า เป็นยังไงบ้างพอเราอ่านแล้วเราเห็นแบบที่เขาตั้งใจทำแล้วเรา
ก็เราก็รู้สึกว่าต้องอ่านให้จบทุกบรรทัดว่าเขาใส่เขียนมาอะไรเงี้ย
มีเยอะไหม
โอ้โห
มี
เหมือนถ้า จดหมายผมว่า
เป็นลังเลยใช่ไหมแบบ
โอ้โหมันเกินนะครับมัน โอ้มันแค่จดหมายนะครับ
มันคือมา เออ
มัน
มีทองเทิงแนบเข้ามาด้วยไหม
มันเยอะมาก
ปีเสียอะไรแนบ
ทองก็จะก็มีบ้างนานๆทีมีบ้างนานๆที
อ๋อ
ใช่ใช่
เอาพูดถึงกีฬาสีบ้าง
กีฬาสี GMM Starlympic ใช่ไหมครับก็จริงปีนี้เหมือนจะตัดกีฬาออกไปใช่ไหมแบดมินตันออกตัดออกไปแล้วเอาอะไรมาเพิ่มอ่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน หรือจะเป็นเทนนิสหรือเปล่าไม่ใช่วิ่งอ๋อเออใช่เอาวิ่งมาแทนครับผม
แล้วนิวเล่นอะไร
นิวลงบาสไปจริงอยากวิ่งแล้ว แต่ก็ไม่อยากวิ่งแล้วเจ็บเข่าเออเรื่องมากว่ะ
วิ่งผลัดไหม
อะไรนะครับ วิ่งผลัด เออแต่เขาลงไปหมดแล้วอ่ะก็เลยเขาให้ผมลงบาสเหมือนเดิมมั้งครับซึ่งแบบไม่ได้ทำอะไรเลยไม่ได้มีประโยชน์อะไรในทีม
แล้วปกติบาสเราถนัดอยู่แล้วปะ
บาสจริงๆก็ตอนเด็กๆชอบเล่นครับแต่ว่าพอโตมาแล้วแทบจะไม่มีเวลาได้แบบไปซ้อมหรือว่าไปเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเกิด คิดว่าถ้าเกิดได้ซ้อมได้อะไรหน่อยมันก็จะแบบเขาเรียกว่าแบบได้แบบ มันอยู่ที่ความเคยชินนะครับของแบบนี้มันก็แบบต้องไปซ้อมหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราไม่ค่อยมีเวลาซ้อมเวลาไปเล่นก็เลยแบบดูไม่ค่อยมีประโยชน์อะไร
เราอยู่สีไหนเราไม่จับฉลาก
เราอยู่สีดำครับ The Shadow Eagle ครับผม
อ๋อฟิตซ้อมกันเต็มที่
ก็เขาก็จะมีแบบกลัวเราไม่ได้ซ้อมกันก็เลยมีตารางให้ซ้อมไปเลย
ต้องล็อกตารางเลย
ล็อกตารางไว้ให้ซ้อมคือทุกคนแบบต้องมาอยู่มาซ้อมด้วยกันอะไรเงี้ย
แล้วอยู่ที่เดียวกับเตด้วยไหม
อยู่ด้วยกันครับผมก็ เขาไม่น่าจะแย่เหมือนกัน ใช่ใช่คือแต่ว่าอาจจะเป็นกีฬาคนละประเภทเหมือนเตปีนี้เตจะไม่ได้ลงกีฬาอะไรบ้างครับ
อาจจะไม่ลง
ใช่เหมือนเตว่าเตจะพักผ่อนเพราะว่า แกอายุเยอะแล้วแกอยากพักผ่อน ใช่ครับ
อันนี้คือเขา อันนี้คือเขาไม่ลงเองหรือว่า
ไม่มันคือปีที่แล้วเขาลงแบดมินตันไปใช่ไหมครับแล้วก็ปีนี้ก็คือเขาก็ไม่รู้ว่าแบบจะไปลงกีฬาไหนหรือว่าแบบยังไงคือเขามองว่าแบบให้พื้นที่น้องๆดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับส่วนผมอะเขาถามมาว่าทำอะไรได้บ้างผมก็ทำได้หมดเลยทุกอย่างเขาก็เลยเอาไปลงบาสเหมือนเดิม
แสดงว่าความแข็งแรงเรา น้องๆรุ่นใหม่ได้ไหม
จริงๆผมว่าความแข็งแรงของความฟิตเนี่ยผม สู้ได้นะแต่ว่าฝีมืออาจจะไม่แน่ใจว่าไม่มีเวลาซ้อมเลยครับ
เจมีไนน์โฟร์ทอะไรนี้เราสู้
โอ้ยน้องเจมน้องถ้าเจมีไนน์โฟร์เขาน่าจะไปลงฟุตบอลนะครับผม
อ๋อเราไปเจอกัน
ก็เป็นทางฟุตบอลใช่
แล้วเรามีอะไรอยากจะขิง
จริงไหมโอ้ยไม่มีครับก็เป็นพี่ๆน้องๆกันแล้วก็เล่นกันแบบสนุกสนานเนาะแต่ตัดภาพมาโหเตะกันใหญ่เลยเตะกันยับเลยก็คือแบบจริงๆก็คือแบบเพื่อความสนุกสนานกันเองด้วยคือ
ไหมให้เวลาขิง
จริงๆเขาเรียกว่าอะไรเด็กๆในสังกัดคือแบบมักจะแบบนัดกันไปเล่นกีฬากันอะไรกันด้วยกันอยู่แล้วแต่ว่าการที่จะแบบรวมกันมาเยอะๆแบบนี้คือแบบมันไม่มีภาพแบบนี้ครับก็เลยแบบจัดสตาร์ลิมปิกขึ้นมาด้วยก็
แต่ความจริงแล้วเนี่ยการกีฬาเขาจะขิงกันเขาจะไม่มีพี่ไม่มีน้อง
เอาเหรอ น้ำใจนักกีฬา <laughs> เปล่าหรอกขิงอะไรไม่ได้เพราะไม่ได้ทำอะไร เราแบบเป็นตัวปั่นป่วนเฉยๆครับผมใช่เดินยิ้ม
ก็คือว่าให้น้องลุย
ใช่ลุยลุย
เราเป็นหน่วย support วิ่ง
support อย่างเดียวก็คือยืนสั่งข้างสนามอย่างเดียวครับ ใช่เป็นแบบ
เพราะเราเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว
<laughs> ใช่ว่าเราวิ่งไม่ไหวแล้ว
เอาไม่ได้อยู่กับเตใช่ไหม
อะไรนะครับ
ก็คือแบบไม่เป็นแบบเตแล้วเตอายุมาก
อายุมากครับอายุมากเหมือนกัน ยืนดูยืนดูครับใช่ใช่
อยากให้เชิญชวนติดตามหน่อย
ครับก็สตาร์ลิมปิกก็
คุณรอ
ธันวา25หรือ24จำไม่ได้24มั้งครับแล้ว25มันจะเป็นคริสต์มาสเนาะ หรือ23โอ้ไม่รู้เลย21ด้วยไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยทั้งหมดนี้ใช่ไม่ถูกก็คือ21ธันวาคมนี้นะครับผมก็สตาร์ลิมปิกครับผมก็ ใครที่แบบมีขายตั๋วด้วยใช่ไหมเพราะว่าด้านในอ่ะมีคอนเสิร์ตด้วยนะครับเพราะรวบรวมศิลปินของทางค่ายเราเองเนี่ยทาง RISER นะครับผมก็มาโชว์กันเยอะเลยครับ
โอเคขอบคุณค่ะ ตลกอ่ะเตมันไม่ลงจริง
ไม่ลงมันแก่แล้ว
นิวมองกล้องนี้1 2 3
ว้าว
พี่บอก
ขิงดิขิง
กล้องนี้เลยค่ะ
ขิง
กล้องพี่ก้อยหน่อย
อ่ะนิวโนเกียหน่อย3310ทันไหม
อ่านเกมงูไง
ขอกล้องนี้ด้วยครับนิว 3 4โอเคหรอก
พี่นิวขอยกล้องนึง
โอเค
พี่นิวกล้องกล้องเราก่อนนึง
เดี๋ยวไล่มาไป
กล้อง